สวัสดีครับ วันนี้มีประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ คือมีผู้ใช้งาน Windows บางกลุ่มเนี่ย เจอปัญหาเปิด Google Chrome ไม่ได้ซะงั้น เราก็เลยไปตามข้อมูลเรื่องนี้มาจากบทความของ The Verge ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกกันว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไม Chrome ถึงถูกบล็อกไป แล้วผลกระทบคืออะไร โดยเฉพาะคนที่ใช้ฟีเจอร์ควบคุมโดยผู้ปกครองอยู่นะครับ
ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลย เพราะมันไม่ใช่แค่บั๊กเล็ก ๆ น้อย ๆ ทั่วไปนะคะ แต่มันไปเกี่ยวกับฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยที่ใช้กันเยอะ อย่าง Microsoft Family Safety ซึ่งพอเป็นแบบนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามเหมือนกันนะคะว่าเออซอฟต์แวร์ต่างๆ เนี่ยมันทำงานร่วมกัน หรือบางทีมันก็ขัดกันเองได้ยังไงบ้าง
ครับ มาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า คือต้นตอจริง ๆ เนี่ยมันมาจากตัวฟีเจอร์ Family Safety ของ Microsoft เองเลย ที่ปกติผู้ปกครองหรือบางทีโรงเรียนก็ใช้กันเยอะนะ
ใช่ค่ะ ที่ไว้กรองเนื้อหาให้เด็กๆนะเนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนั้นเลย ปรากฏว่ามันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค หรือที่เราเรียกกันว่าบั๊กนะครับ แล้วผลของบั๊กตัวนี้เนี่ยมันดันพุ่งเป้าไปที่ Google Chrome โดยเฉพาะเลยทำให้เปิดไม่ได้
อ๋อ คือเจาะจงแค่ Chrome เลย
ใช่ครับ เริ่มมีรายงานตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนนู่นเลย วันที่ 3 นะครับ แล้วปัญหาก็ยังอยู่ลากยาวมา 2 สัปดาห์กว่าแล้วนะ ณ วันที่เราคุยกันนี่ 20 มิถุนายน 2025
โห ก็นานเหมือนกันนะคะ
นานครับ ทางฝั่งทีม support ของ Chrome เองก็ยืนยันนะครับว่าสาเหตุนะมาจาก Family Safety จริง ๆ คือพอเปิดฟีเจอร์นี้ปุ๊บ Chrome ก็เดี้ยงปั๊บเลย
ผลกระทบที่ชัดๆ เลยก็คงเป็นกลุ่มผู้ปกครองกับทางโรงเรียน ที่เขาต้องพึ่งฟีเจอร์นี้ในการแบบว่า กรองเว็บกรองเนื้อหาต่างๆ ให้ปลอดภัยขึ้น แล้วที่น่าสังเกตมากๆ คือมันกระทบแค่ Chrome จริงๆ เหรอคะ เบราว์เซอร์อื่นอย่าง Firefox หรือ Opera เป็นไหมคะ
เข้าที่ข้อมูลมีตอนนี้คือไม่เป็นครับ กระทบแค่ Chrome จริง ๆ ตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าทำไม
ค่ะ อาจจะเกี่ยวกับวิธีที่ Family Safety มันเข้าไปตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมหรือเปล่า ซึ่งอาจจะไปมีผลกับโครงสร้างของ Chrome โดยเฉพาะ
นึกภาพตามแล้ว ผู้ปกครองคงหงุดหงิดน่าดูเลยนะครับ แบบเครื่องมือที่ต้องใช้ทุกวัน อยู่ๆก็พังไปซะงั้น อาการที่เจอเจอกันก็คือเปิด Chrome แล้วมันปิดตัวเองทันทีเลย
หรือบางทีคลิกแล้วเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แต่ก็พอมีวิธีแก้แบบเฉพาะหน้าอยู่นะครับ ที่เขาแชร์แชร์กัน
อ๋อ ยังไงคะ
วิธีแรกที่หลายคนบอกว่า work ก็คือ ลองไปแก้ชื่อไฟล์จาก chrome.exe เป็นชื่ออื่น เช่น chrome1.exe อะไรแบบนี้นะครับ เหมือนมันจะหลบการตรวจจับของ Family Safety ได้
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้ว เป็นวิธีแก้แบบเฉพาะกิจไปก่อน
ครับ อีกวิธีก็คือต้องเข้าไปปิดการตั้งค่า Filter Inappropriate Websites ใน Family Safety ทิ้งไปเลย
อ้าว ตอนนั้นมันก็เท่ากับว่าฟังก์ชันหลักที่ต้องการใช้ก็หายไปด้วยสิคะ
ถูกต้องครับ ก็ต้องเลือกว่าจะเอา Chrome คืนมา หรือจะเอาฟังก์ชันกรองเว็บไว้
แล้ว Microsoft เขาว่ายังไงบ้างคะ มีอัปเดตอะไรออกมาหรือยัง
ถ้าดูนะตอนนี้ 20 มิถุนายนก็ยังไม่มีแถลงการแบบเป็นทางการออกมาเลยนะครับว่าจะแก้เมื่อไหร่ หรือให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมสู่สาธารณะ
อ้าวเหรอคะ
แต่ก็มีข้อมูลอยู่นะครับว่า Microsoft เขาก็ให้คำแนะนำเป็นการภายในกับผู้ใช้ที่ติดต่อไปนะ ถึงวิธีแก้เฉพาะหน้าอย่างที่เราคุยกันไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลจากวิศวกรของ Chromium โครงการที่ทำ Chrome อะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนาเขาบอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อหรือข้อมูลอัปเดตเรื่องการแก้ไขจาก Microsoft เลย
ก็ยิ่งดูคลุมเครือไปอีกนะคะว่าตกลงจะเอายังไงกันแน่
ครับผม ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพกว้างขึ้นอีกนิดนึง บทความของ The Verge ที่เราดูมาเนี่ยเขาก็ให้บริบทเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับว่าจริง ๆ ในอดีต Microsoft ก็เคยมีแบบว่า
อ๋อ ที่พยายามจะดัน Edge ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ พยายามจะชวนให้คนใช้ Edge แทน Chrome มีทั้งแจ้งเตือนเอ่ย Pop up เอ่ย แต่อันนี้สำคัญนะ บทความเขาวิเคราะห์ชัดเจนว่ากรณี Family Safety ที่บล็อก Chrome ครั้งนี้เนี่ย น่าจะเป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคโดยไม่ตั้งใจมากกว่า
อ๋อ คือไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันโดยตรง
ใช่ครับ เขาให้เหตุผลว่ามันไม่มีสัญญาณบ่งชี้ อย่างเช่น ไม่มีข้อความโปรโมท Edge ขึ้นมาพร้อมกับปัญหา เหมือนที่เคยทำในอดีต อันนี้เราก็เล่าตามบริบทที่แหล่งข่าวเขาให้มานะครับ ไม่ได้จะกล่าวหาอะไร
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ การแยกแยะระหว่างบั๊กกับกลยุทธ์ในอดีตนี้สำคัญจริง ๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจจากเรื่องนี้ก็คือ มันทำให้เห็นเลยว่า แค่บั๊กเล็กๆ จุดเดียวเนี่ย มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างได้ขนาดไหน โดยเฉพาะในระบบที่ซอฟต์แวร์ต่างๆ มันต้องทำงานพึ่งพากันอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ
ครับ สรุปสถานการณ์ตอนนี้ก็คือมีบั๊กใน Microsoft Family Safety ที่ทำให้ Chrome เปิดไม่ได้ มีวิธีแก้เฉพาะหน้าอยู่บ้าง แต่ก็ต้องแลกกับการเสียฟังก์ชันบางอย่างไป
ค่ะ แล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนจาก Microsoft ว่าจะแก้ไขแบบถาวรเมื่อไหร่ เยอะเลย และบางทีปัญหาที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นได้ง่าย ๆ จากการทำงานร่วมกันที่ไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยนะคะ
ครับผม สุดท้ายนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะครับว่า เออ นอกจากเรื่องบั๊กครั้งนี้แล้วเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอำนาจหรือระดับการควบคุมของเจ้าของแพลตฟอร์มอย่าง Microsoft บ้างไหม คือเขามีผลต่อประสบการณ์ใช้งานของเราได้ขนาดไหน แม้แต่กับซอฟต์แวร์ของคู่แข่ง แล้วมันสะท้อนถึงความสมดุลที่อาจจะเปราะบาง ระหว่างความพยายามจะรวมฟีเจอร์ต่างๆ เข้าด้วยกันเพื่อความสะดวก กับการรักษาทางเลือกและความเป็นอิสระของผู้ใช้ในโลกดิจิทัลทุกวันนี้ยังไงบ้าง